สวัสดีครับ พี่น้อง นี่ครับ
ไปกินข้าวเจ้าเพิ่นว่าอยู่ท้องพี่น้อง สำหรับผม แต่ข้าวเจ้าบ่อยู่ท้องพี่น้องมันแม่นอยู่พี่น้องมาเถียงกันรู้บัดนี้เฮา
ร้านเห็ดได้กินครับผม
ในสามร้อยคนนะ มันคือเรื่องจริงไหมครับ
นี่ยังกินเนี่ย หมอไงเทปมันฮอนให้ง่ายปะเนี่ย
มันคือเรื่องจริงไหม ทุกคน
คืออะไรสดจัง
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่น้องเอาเถียงมันแม่นบ่พี่น้องมามามาทบกันทุกวันในห้องบัดนี้ มาทบกันเศร้าเศร้าเอาเรื่องมาล่ำเรื่องพี่น้องมาเอาเรื่องตอนนี้มันรู้บัดนี้ มันเป็นเรื่องจริงบ่พี่น้อง บอจ้ะ
ข้าวเหนียวเด้ออยู่ท้อง
เดี๋ยวได้กินพี่น้องให้กินแรง
สำหรับไอ้จ่ามันบอกว่าข้าวเจ้าน่ะอยู่ท้อง ข้าวเหนียว
แม่ครับ
บอ เรื่องจริงเรื่องจริง
แต่แต่บางคนกินข้าวเหนียวง่วงนอนมันไม่ดีบ่
มีรถไฟแล้วก็จะซื้อ
บอ เมื่อนั้นเห็นเห็น
แนวไม่เห็น
บรรยากาศพักแรมครับพี่น้อง
ตั้งตรงเล็กใส่ข้าวเจ้าพี่น้องเออ เลือดเต็มข้าวเจ้า
เรายานนะ เอ้า ทุบพริกแค่ยัง
มันมันมีโคก โคกแตก
โอ้ยเสียเสียได้
นี่แม่โคกอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็ตำได้ได้ไหนดิ
เออไอ้ดิผมเอานี่รถต่ำมันอ่ะ
เอาว่า
สอนสี่ร้อยไปยังเหลือสองร้อยก็
ได้หรือเปล่า
ได้แล้วเดี๋ยวเราหนึ่ง
บรรยากาศแรงๆครับพี่น้องพักแรมครับ
ไม่ต้องเฮ็ดเบียกก็
ด้วน นะครับ อำเภอน้ำคุณนะครับอุบลราชธานี นะครับสพสพน้ำคุณครับพี่น้อง
หมูผมอ่ะ
ครับการแสดงพื้นนะครับ
หมูผมอะไรนี่ด้วย
สามทุ่มจนตลอดสอดแจ้งครับ
เอาอีลีมันขายเข่าเฮ็ดทุน
อุ้ย มาที่ดังลาฝากเนี่ยฝากตัว
หมูมันมันโอ้ย
ชื่อรถไปใช้เนี่ย
เบ็ดห้าเบ็ดร้อยเลย
ไก่เครื่องตัวน้ำเต็มหม้อ เลือดไหลเนาะ
สุดน้ำครับสุดน้
เบ็ดนี่แม่เบอร์เบอร์สาม
พอเป็นข้าวเหนียวง่วงนอนมันกินค่ะ
เออเบ็ด
ำชื่อรถเบิร์ดเนี่ย
นี่เด้ใส่ปลา
ชูรส
เบิด
ใช่พี่คัลเลอร์โกคนคนเดียวกันไหมนี่กับที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้นี่ ใช่คนเดียวกันไหม
เอ้ย บอยแลนด์ไหม
เมื่อคืนนี้
ชูรถแลนท้อผมยางมานี่ มาเร็วมูนี่นี่ ชูรถดับหนึ่ง
ครับอยู่นี่นะครับพี่น้องหมองทำการแสดง
ใครบอกว่านอนไม่นอนนั่นน่ะ กินยาความดัน ลูกพี่ไปใส่
บ่รู้กัน ท่านได้โทรหาเรา มาสี่คันแล้วรถบัส ไปจอดอยู่ในโรงเรียนอยู่ครับ ฟังพุ่น จอดพักแรมอยู่โรงเรียน
พวกนี้พวกนี้พวกนี้ดื้อๆต้องอยู่สถานีตำรวจมีแต่ดื้อๆมีแต่ดื้อ
นี่ ไม่ใช่ดื้อๆต้องอยู่สถานีตำรวจครับอยู่นี่
คนคนคนดื้อๆต้องอยู่สถานี
ไปไปของไอ้พี่สู้รถไปแม่ดูไปเอาเกียร์นะไปนั่ง
เอาน้ำเก๋ๆนั่งอยู่ข้างรถ
ไปไปเอารถ บอกผมสู้รถนะ
เอาอันนี้ใส่น้ำกันเลยป่ะเนี่ย ปีกปีก
ใส่น้ำกันรถใส่น้ำกันรถไปเบิ้ลเลย ตาเหลี่ยมเลยได้อล่ะ
นำรถ
นะผมสู้รถไอ้
ทีมงานเฮาครับพักแรมนะครับ เฮ็ดกับเขาวเฮ็ดกับเขาวแซ่บๆ บรรยากาศดีไร ช่วงแรง
ลมโอ้ลมดี ลมโชย อีกอันนึงเอาเอามา
ถ้าเด็ดเจ้าอยู่แถวหนองคุณ
ใส่ใส่คู่
มันคือปัญหาโจร ปวดหดกระป๋องแป้ง ข่อยคือบ่หาโจร สี่ร้อยห้าสิบ
เด็กน้อย
เออคือบ่หาโจรสี่ร้อยห้าสิบ
การแสดงครับ หาแรงนี่ เขาได้เขาใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวได้บัตรเขา
คันคันคอยได้
หุงข้าวเจ้าเนาะ
ปล้นอีกรอบนี่เป็นโจรห้าร้อยพอดีเพราะตอนนี้โจรสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่พูดมากินข้าวเจ้าครับลาบเลือด
แต่ว่าตอนนี้ครบเลยอยู่
เอาสูง
โจรหาร้อย
เลย
เศร้าครบแล้ว
ลาดสูงเลย
เห็นแต่เอาใครเนาะ
ข้าวเนื้อ
เจ้าก็ลาบเลือด
ข้าวเนื้อ เขาบ่ได้ซอยเขาจิก้อย กินน้ำนี่
ซอยใส่เลือด
เนื้อตั้งหากเตี๋ย
แม่นมีไง
โอ้เนื้ออย่าง
บางคนนี่แต่ว่า
โอ้เนื้อ
ตัดนี่ลงไปอย่างเงี้ยแต่ช่วงว่าเลย
หัว
ผู้ใดองค์บาเขาสี
แก้ว
มึงนึงนะ
อันนี้ ต้มไก่นะ มันใจบ่เชฟตัวเฮ็ดอ่ะ
ว่าซั่นกับปีกก็นี่ก็มีแปะสุเป็นทอดบ่เอาก็ทอดเลย
โอ้ยบ่ต้องทอดดอก
เขาต้องเสียสติ
ย่างหมดละ ทานกับมี
อันที่บาลอย
บ่แต่ว่ามื้อนี้พ่อขออย่างเดียว
บรรยากาศพักแรมครับประมาณนี้ครับน้อง คือจังอันมือเขามาพักแรมนะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับ ประมาณนี้เลย ครับส่วนทีมงานทีเดียวทีมงาน รถเครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวกำลังนำมา เราแวะบ้านนะครับผม ส่วนทีมเวทีนะครับพี่น้อง ทีมเวทีพักอยู่ไหนจะพักที่บ้านนะครับเดี๋ยวผูกพาทีมงานพักที่บ้าน อยู่อันศรีสะเกษ สุดยอดเลยครับ ของกินแรงนี่ นี่เป็นต้มไก่ครับ กับเนื้อนะครับ เนื้อนี่เฮ็ดยังเนี่ยก้อย ก้อยแซ่บ
ก็เห็นกับที่กันทั้งที่
ตามหน้าตา
เหนียวลาบเหนียว
หน้าเทากันเลยนี่
ผมไม่หมู่หรอกเจ้าไปเทภูมิมันเลย
ไอ้ดีคือเถ่ากับหมูวะ
ไป
อุ้ย
ปักที่เทภูมิมัน
ไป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 
เสียงโทรศัพท์ผู้ใด
เสียงโทรศัพท์ผู้ใด
อีพ่ออีพ่อ ไม่ชาติเสียงโทรศัพท์เจ้าติน่ะ
เจ้าใส่ด้วย
เดี๋ยวผมจะเข้า
โอ้ก็หยิบเฝ้าโหด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ผมดู
สี่ร้อยหกสิบ
นี่มีเท่านี้เตะ
ผมก็เลยครับ ผมก็ปล่อยไปครับ
หัวหน้าตุ้ยถามไหม
ว่า
ผู้ใดสแกนใจได้แล้วที่โอนเขาให้บัญชีน่ะแล้วที่เอาว่าให้เอา
ก๊อปครับผมก๊อปเขาเขาเมื่อกี้ก๊อปก็ได้
หมายเลขบัญชีหัวหน้า
ครับ พัก
เอฟซี
บรรยากาศพักเลี้ยมครับพี่น้อง
หัวเขาเลย
อุปกรณ์อ๋อก็อยู่ในรถนะครับแรงนี่ผมก็จะผูกเปนอนใต้รถให้ก่อนแล้วครับ
บัญชีเจ้าแม่
มาสั่งก็ดีนะผูกน้ำไม้น้ำต้นไม้รอนี่นะครับบรรยากาศดี มักนอนแบบนี้นะครับ คือจังนอนอยู่อันบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์บรรยากาศดีเย็นสบาย อยู่ในอูเปพอดีครับบ่ฮ้อนบ่หนาว
เลี่ยนเดินมันคือของคุณเต๋
หนึ่งกิโลกับ
ต้มไก่ครับต้มไก่แซ่บ
เออชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ไปกับพี่ตาชุดเล็กก็ ซอยสี่ตอนแล้วก็เมล็ด
ๆบรรยากาศนะครับ
พอพอเปียกอย่างนี้ก็ต้องไอ้มากหนาใช่ไหม
พาเมืองด้านหน้าครับ เนี่ยหน้างาน อยู่สถานี ตำรวจเลยครับ นี่ครับมีห้องน้ำห้องในให้อาบน้ำ ทีมแดนเซอร์นะครับแล้วก็ ทีมจันทดนตรีพักอยู่ในโรงเรียน โรงเรียนก็สิมีหม่องนอนสะดวกสบายกว่านะครับเพราะว่าส่วนหลายพวกผมก็สิ ผูกอุเปนอนกันนะครับ บางคนก็สินอนหน้ารถครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะน้ำนะครับผมลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นั้นนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ กดติดตามนะครับผม ผมจะอัปเดตคลิปนะครับเกี่ยวกับลำเพลินโชว์นะครับ การเป็นอยู่นะครับ ของทีมงาน หรือการทำงานของทีมงานประมาณนี้ครับแล้วก็โชว์บางส่วนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ